ทำไมคนเล่นรถตัวจริงถึงต้องเลือก cabon ceramic brake ถ้าพูดถึงสุดยอดเทคโนโลยีเบรกในวงการยานยนต์ จานเบรก cabon ceramic คือตัวเลือกอันดับหนึ่งของคนเล่นรถและคนที่จริงจังเรื่องสมรรถนะ โดยเฉพาะในรถสปอร์ตซูเปอร์คาร์หรือรถยุโรประดับสูง เหนือกว่าจานเหล็ก Steel Disc อย่างชัดเจน ทนความร้อนได้สูงสุดๆ ไม่ว่าจะเบรกหนักซ้ำๆในความเร็วสูง หรือขับลงเขาที่ยาวและชัน จานเบรก cabon ceramic ก็ยังให้แรงเบรกสม่ำเสมอ ไม่มีอาการ fade ให้เสียความมั่นใจ น้ำหนักเบากว่ามาก ลดน้ำหนัก unsprung weight ลงได้อย่างมีนัยสำคัญ ช่วยให้ช่วงล่างทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ การตอบสนองพวงมาลัยและระบบ handling ดีขึ้นอย่างรู้สึกได้ อายุการใช้งานยาวนาน ใช้ได้นับ สองถึงสาม แสนกิโลเมตรแบบแทบลืมว่าต้องเปลี่ยน เหมาะกับคนที่ครั้งเดียวจบไม่อยากเปลี่ยนบ่อย สมรรถนะคงที่แม้ใช้งานโหด ไม่บิดงอหรือโก่งง่ายเหมือนจานเหล็ก ตัดปัญหาจานเบรกสั่น ช่วยให้คันเบรกนิ่งและตอบสนองทันใจ ภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม ใครเห็นก็รู้ว่าไม่ใช่ของธรรมดา และเป็นหนึ่งในจุดที่บ่งบอกความจริงจังของเจ้าของรถในเรื่องสมรรถนะ คิดจะเล่นเบรก ต้องเล่นให้สุด ถ้าคุณสนใจอัปเกรดเป็น cabon ceramic brake ให้กับรถคู่ใจ ปรึกษาเรา Eurozone Autoparts ผู้เชี่ยวชาญอะไหล่และการติดตั้งสำหรับรถยุโรประดับพรีเมียม ติดต่อเราวันนี้แล้วคุณจะรู้ว่าการเบรกที่มั่นใจและจบจริงเป็นอย่างไร